ไอเดียของพี่เขาดีจริง ๆ นะคะ มาเรื่องของฟุตบอลกันดีกว่า ช่วงนี้ถึงฟุตบอลยูโรจะมาแรงแต่ยังไงคุณผู้ชมก็ยังไม่ลืมฟุตบอลไทยใช่ไหมล่ะคะ งั้นช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูลีลาน่ารักน่ารักของนักเตะไทยกันดีกว่า
วันก่อนแชมป์พิรพลพิธีกรกีฬามาเท่ถ้าเยอะเยอะเยอะของเราไปกระแสทีมบางกอกกลาสอีตอนซ้อมแข้งมาค่ะ แน่นอนต้องขอให้ลีซอธีรเทพกับเอ็มอนาวินสองตัวจี๊ดของทีมมาจัดเต็มท่าดีใจ ซึ่งเขาว่านักบอลยุโรปกำลังฮิตอยู่นะคะ สำเนียงอาจจะฟังคล้ายภาษาญี่ปุ่น แต่ confirm ค่ะว่าเป็นภาษาโปรตุกีสเจ้าค่ะ
Nossa, nossa, I see você me mata. I say you pego, I say you pego. Delícia, delícia, I see você me mata.
โอ้โหลีลาเต้นแต่ละคนไม่แพ้ลีลาในสนามเลย